บ่อนนอนนมอยู่ไส บ่อนนอนอยู่ไส นะ อืม มานอนเลย มานอนอยู่นี่แม่นบ่นอน นอนลง นอนไป ได้นอนไป นอน นอน นอนลงเลย เขานอนหมดแล้ว นอน นอนไป นอน มันสิตีกันอยู่เดะนี่ นอน นม